สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ นี่ นี่พามาชมครอบครัวเจ้าเผือกครับ ตอนนี้ผู้หนึ่งตัว เมียสามตัวครับนี่ไล่หื่นกันครับนี่นี่นี่ไล่ปี้กันละโอ้โหโอ้โห ปี้อย่างสนุกเลยครับนี่นี่ นี่ ข่มตัวเมียอยู่หมัดเลยครับนี่ ไล่ปี้ปุ๊บดมพร้อมครับโอ้โห ติดไหมนะติดไหมนะ เช็คของตัวเองเรียบร้อยนี่ ครับอันนี้หนึ่งต่อสามนะครับบ้านสามหลังให้เขา นี่ นี่นี่ตกใจครับมีตกใจ ฝั่งนี้หนึ่งต่อสองครับรู้สึกว่าจะคลอดนะครับฝั่งนี้นะครับ อันนี้ขุนไว้ครับแยกขุนไว้นะครับ แยกขุนไว้นะครับ ปี้ทั้งวันครับนี่ ไม่มีอะไรครับนี่โอ้โหวิธีการซ้ำเขา โอ้โห ซ้ำโชว์สื่อเลยครับไม่สนฟ้าดินอะไรสักอย่างครับนะครับ ซ้ำเสร็จแล้วเข้าบ้านหาหลับหานอนพวกนี้นะครับ นะครับ ทดลองเลี้ยงในหนูคอนโดนะครับนะครับก่อนนครนะครับนะครับ อันนี้ ผสมเสร็จตัวผู้อยู่ข้างนอกนะครับตัวเมียอยู่ด้านในนะครับ ตัวเมียอยู่ด้านในครับ อันนี้ก็วันๆไม่ทำอะไรครับไล่ซ้ำอย่างเดียวนะครับ ฟาร์มไว้ก็มีไว้ให้ดูหลายรูปแบบนะครับ อันนี้หนูคอนโดอันนี้แยกขุนนะครับ สองเดือนสามเดือนอยู่ด้วยกัน นี่หนูคอนโด ส่งไปหมดละนะครับ ไซโลส่งไปหมดละเดี๋ยวห้องโล่งหมดละนะครับ เดี๋ยวเราเอามาขุนใหม่นะครับ เราขุนใหม่ อันนั้นก็หนูคอนโด ข้างบนสุดนั้นรู้เห็นหลานว่าหนูเผือก คลอดลูกนะครับนะครับอยู่ เอาไว้ตัวเดียวข้างบน ได้ยินเสียงลูกมันเกิดนะครับ อันนี้หน้ากว้างเมตรหนึ่งครับทำเป็นบ่อขุนนะครับเนี่ย ทำเป็นบ่อขุนนะครับฝั่งนี้นะ ขุนรุ่นสองเดือนสามเดือนนะครับ ตัวผู้ตัวเมียแยกกันนะครับ แยกขุนรู้สึกว่าเขา การเจริญเติบโตดีนะครับที่ผมทดลองดูนะ นะครับแล้วก็ การเสียหายจะน้อยนะครับกัดกันเป็นพงเป็นแผลนี่ จะน้อยกว่าขุนทีละสี่สิบห้าสิบตัวนะครับ สี่สิบห้าสิบตัวนี่ กัดกันเป็นแผลเสียหมดนะครับนะครับ แต่เจ้านี้ ไม่ไม่ อันนี้ก็หนึ่งต่อสองครับ แล้วก็นี่ ไซโลนะครับ ทำเป็นห้องขุนห้องผสมไว้บ่อนี้นะ เราแยกคอร์ดนะครับผมนะ ก็มีให้ดูหลายรูปแบบครับที่ฟาร์มนะ มาดูได้นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันสามนะครับหนูคอนโดนะครับ ถ้าเป็นห้องขุนแยกคอร์ดฝั่งห้องเดียวเล็ก ก็เป็นแยกคอร์ดเดียวได้ขุนเดียวได้เลี้ยงหนึ่งต่อหนึ่งได้นะครับ ขุนไซโลส่งได้นะครับ อันนี้ก็เวอร์ชันสอง ขุนเป็นไซโลส่งได้อะไรเงี้ยครับนะครับผม ห้องรวมเลี้ยงสักสี่ห้าตัวได้ครับ ก็มาดูงานที่ฟาร์มได้ครับนนไล่ซ้ำมาอีกแล้วนะครับ นะครับไม่มีอะไรมีมีมีอะไรทำก็ซ้ำกันอย่างเดียว ผสมอย่างเดียวนะครับหนูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายนะครับนะครับ เล็กบริการด้วยใจนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับนะครับผม ปรึกษากันได้ฟรีๆนะครับยินดีให้คำแนะนำทุกขั้นตอนครับนะครับ ไม่ว่าตั้งแต่การเตรียมการเลี้ยง การผสม นะครับ การตลาดต่างๆนานา ยินดีต้อนรับ และให้บริการฟรีนะครับผม ครับคลิปนี้ก็จะเพียงนี้สวัสดีครับ